สวัสดีค่ะ พี่น้อง กับเช้านี้บรรยากาศดีๆ นะคะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนค่ะ บ้านคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะ อากาศดี เบิ่งเพิ่นตื่นมากินข้าวแต่เช้าค่ะมื้อนี้ เป็นหมอลำเมื่อยบ่ คือมาแห้งกระดูกหมูแต่เช้าแท้ ต้มแฟง ฟักแฟงใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นอบ เพิ่นตื่นขึ้นมากินข้าว เจ้ากินข้าวแซ่บบ่น้องหมวย
แซ่บอยู่จ้า
เจ้าคือบ่เอิ้นเอฟซีกินแหน่
มาเด้อเอฟซีกินข้าวทุกคนจ้า
โอ้ เอิ้นก็บ่เหลียวเบิ่งเนาะ <laughs> ลาวลุกขึ้นมากินข้าวค่ะ ลาวเต้นหลายตับลาวปีนตี้มื้อนั้น ลาวซักกลางอากาศตั๊วพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นบ่ ลาวซักกลางอากาศ โดนๆ ลาวได้ไป พาลาวไปปล่อยผีเทื่อ ไปเต้น ไปตะเล็ดตัวหญ้าคือหยังค่ะ ลาวเหยียบจนมุ่นเบิดหญ้าแถวนั้น น้องเพิ่นก็กินข้าวนะคะ กินข้าวเป็นตาแซ่บตั๊ว ลาวกินหลาย ตื่นขึ้นมา มื้อนี้ลงขี้มันเด้อค่ะ มื้อนี้ลงขี้มันเด้อ กินข้าวแล้วๆ รวบรวมพลังลงขี้มันนะสมหมวย ขี้มันไปส่งลูกค้านะคะ วันหยุดน้องๆ ก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เฮ็ดซอยกันกับคุณพ่อนะคะ คุณแม่ก็สิโฮยเสียเห็ดกับน้องฟ้าเดียนะคะ เฮาก็ประคับประคองน้องเพิ่นไปนะคะ เมื่อยเพิ่นก็เซาค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องหมวยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณไปทางเอฟซี ขอบคุณไปทางพี่จ๋า ขอบคุณไปทางไอ้จอนนี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ครอบครัวคุณแม่น้องหมวยนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ น้องหมวยสวัสดีเอฟซีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หน้าสดนะจ๊ะ